ไม่วายเกิดดราม่าขึ้นอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับสำหรับครูไพบูลย์แล้วก็กระต่ายพรรณนิภา นะครับล่าสุดเนี่ยมีการสวมใส่ชุดนักเรียนครับคุณผู้ชมทำให้ชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้โห อดคิดดีไม่ได้เลยนะครับ การแต่งชุดนักเรียนของกระต่าย นำมาซึ่งดราม่าครับโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับซึ่งครูไพบูลย์เขาออกมาโพสต์ข้อความเลยว่ากูว่าแล้วต้องมีดราม่า นี่นะครับก่อนจะมีการว่ามันแค่การถ่าย เอ็ม วี ไม่ได้มีการไปทำอะไรเสียหาย แล้วก็โจมตีนะครับต่อว่าคนที่ เข้ามาดราม่าเนี่ยบอกคิดเสื่อมจ้องจะจับผิดเนี่ยจิตใจทำด้วยอะไร ขยับตัวอะไรก็มีดราม่า เกิดขึ้นแล้วก็ถูกจับผิดอยู่ตลอดระยะเวลานะครับสำหรับนักร้องสาวกระต่ายพรรณนิภา ที่เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยก็เพิ่งจะมีคลิป ใส่ชุดนักเรียนครับคุณผู้ชม ว่อนโซเชียลว่อนเน็ตเลย ซึ่งในคลิปกระต่ายเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดนักเรียนหญิงของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ที่มีตราของโรงเรียน จนทำให้เกิดความไม่พอใจบางรายก็วิพากษ์วิจารณ์ไปในทางที่ไม่ดีนะครับ จนกระทั่งล่าสุดเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับเจ็ดสิงหานะครับทางด้านครูไพบูลย์แสงเดือนสามีของกระต่ายเนี่ยมีการออกมาชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น เป็นการด่วนนะครับพร้อมกับแชร์ข้อความจากทีมงานที่ถ่ายทำนะครับ ยืนยันว่าไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนเพื่อที่จะไปทำอะไรเสียหาย ครูไพบูลย์ชี้แจงบอกว่ากรณีกระต่ายใส่เสื้อนักเรียนเนี่ยน้องไม่ได้สร้างความเสียหายใดๆ อันไหนผิดเราก็ว่าไปตามผิด เราเองเป็นคนยืมเสื้อน้องมาเพื่อจะให้เข้าฉาก ตัดต่อก็ต้องเบลออยู่แล้ว ไม่นึกว่าจะดราม่าอะไรไม่นึกว่าจะมาเป็นประเด็นด้วยซ้ำ นี่ นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามีการโพสต์ชี้แจงจากทางทีมงานที่ร่วมกันถ่ายทำ เอ็ม วี เหมือนกัน ทางทีมงานก็ชี้แจงกับคนที่เข้ามาดราม่านะครับบอกว่ากระต่ายเนี่ยใส่ชุดนักเรียนเพื่อถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ ไม่ได้ไปทำเรื่องเสื่อมเสียหายใดๆอีกทั้งการตัดต่อเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ตราของโรงเรียน มีการเบลอตาโลโก้ ซึ่งภายหลังหากเกิดเรื่องจริงๆก็จะเป็นคนไปชี้แจงกับทางผอ.โรงเรียนของน้องที่ให้ยืมชุดนักเรียนเอง เมื่อถามถึงว่าทำไมถึงไม่ซื้อชุดใหม่ เพราะเป็นเพราะว่าซีนที่ถ่ายทำเนี่ยมันไม่ได้ทำอะไรที่เสียหายแล้วก็มีการเข้าแค่ซีนเดียว ถ่ายฉากเลิกเรียน และต้องไปแวะบ้านเพื่อน จึงไม่ได้นึกว่าจะเกิดเรื่องดราม่าขึ้นใหญ่โต ส่วนเรื่องการฟ้องเนี่ยน้องคงไม่รู้เรื่องด้วยอยู่ที่เจตนา ไม่มีประเด็นอะไรที่จะต้องน่าห่วง นี่ครับขณะที่ทางด้านครูไพบูลย์ก็ยังระบุอีกนะครับว่ากูว่าแล้ว สิมีดราม่าเรื่องชุดนักเรียน โอ้ยนอ คือสิได้ฟ้องกันพุนติเอื่อยนี่ภาษาอีสานนะคุณผู้ชมครับเอ้าสิบเอ็ดสิงหาคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกา มาเบิ่งน้ำกันว่ามันสิเห็นตราโรงเรียนบ่ จากครูไพบูลย์นะครับขณะที่กระต่ายก็เข้ามาคอมเมนต์ จิตใจทำด้วยอะไรห้าห้านี่นะครับใส่ชุดนักเรียนครับคุณผู้ชมครับหลายคนก็กลัวจะไปทำอะไร ที่ไม่ดีไม่ร้ายหรือเปล่านะครับก็เป็นดราม่าเกิดขึ้นขณะที่ทางฝ่ายครูไพบูลย์และกระต่ายก็ออกมาชี้แจงแค่ถ่ายทำ เอ็ม วี เฉยๆเข้าแค่ฉากเดียวแล้วก็ไม่ได้ไปทำอะไรที่เสียหาย แต่คนก็จ้องจะจับผิดนะครับคุณผู้ชมครับข่าวไว TNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ